การเดินเชิญผ้าบังสุกุล ผู้เชิญผ้าบังสุกุล นำผ้าบังสุกุลวางบนพานรอที่เชิงบันไดหน้าเมรุ เมื่อผู้ทอดผ้ามาถึงทำความเคารพโดยการคำนับ แล้วเดินตามทางซ้ายมือของผู้ทอดผ้า ขึ้นไปที่ตั้งศพ ทำความเคารพ ส่งผ้า ทำความเคารพ แล้วถอยหลังยืนรอ เมื่อพระสงฆ์พิจารณาเสร็จ ผู้เชิญผ้าถือพานเดินตามผู้ทอดผ้า ถึงเชิงบันไดทำความเคารพอีกหนึ่งครั้ง ส่วนผู้ทอดผ้าบังสุกุล เมื่อได้ยินประกาศเชิญให้เดินขึ้นเมรุไปยังที่ตั้งศพ ทำความเคารพโดยการไหว้หรือคำนับศพ รับผ้าบังสุกุล วางบนผ้าโยงหรือสายโยง แล้วถอยหลังเยื้องทางซ้ายเพื่อรอพระภิกษุพิจารณา ผู้ทอดผ้ายืนประนมมือ เมื่อพระภิกษุพิจารณาเสร็จแล้วเดินกลับไปที่นั่ง